สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2558 นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ Series U S50 U15 ที่จะหมดอายุในเดือนกันยายนเมื่อวาน ปิดลบไป 4 จุดนะคะชำระราคาช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ 968.20 จุด ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของ Basis มีการปรับแคบ ลงมานะคะเหลือลบ 11.99 จุดนะคะ แต่ก็ยังห่างจากระดับทางทฤษฎีที่อยู่ประมาณลบ 7 จุดได้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของแรงขายของนักลงทุนสถาบันมีออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ 5,096 สัญญาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ขายออกมาในส่วนของตลาดหุ้นด้วยนะคะ 1,900 กว่าล้านบาท ร่วมกับนักลงทุนใน ต่างชาตินะคะที่ขายออกมาหนักกว่า 4,365 ล้านบาทนะคะ ภาพตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยดู ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นบวกเข้ามาใหม่นะคะ ยังเป็นเรื่องเดิมๆก็คือเรื่องของกรีซที่จับตาดูผล การทำประชามติว่าจะยอมรับในเรื่องของแผนปฏิรูปเศรษฐกิจจากทางเจ้าหนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็ยังดูมีความไม่แน่นอนนะคะ จากผลการสำรวจเนี่ย ว่าประชาชนจะโหวต yes หรือ no เนี่ยยังออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ มองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ประเด็นดังกล่าวน่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของตลาดหุ้นในบ้านเราแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเอง ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 223,000 ตำแหน่งนะคะ น้อยกว่าที่ ตลาดคาดการเอาไว้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 230,000 ตำแหน่งนะคะ ก็ดูจะ ทำให้ความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่าจะมีขึ้นในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะดูอ่อนลงไปนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ในระดับนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ายังสะท้อนภาพ การฟื้นตัวของภาคแรงงานที่ยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยก็ยังคงมีอยู่เหมือนกันนะคะ ขณะที่ถ้ามองในส่วนของ ปัจจัยภายในเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงขายของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะเห็นได้ในวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็แรงขายอาจจะมีออกมาต่อเนื่องได้นะคะ ส่วนใน กลุ่มพลังงานเองเนี่ยราคาน้ำมันก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่ายังมีหลายๆปัจจัยที่นักลงทุนตามดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรีซหรือว่าการเจรจา ทางด้านนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวในเรื่องของ รายงานเกี่ยวกับจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 12 แท่นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบปี แล้วก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดนับตั้งแต่เดือนธันวาปี 2014 ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็กลับมาเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของตัวราคาน้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่าดอลลาร์เนี่ยจะมีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในส่วน S50U15 ยังคงแกว่งตัวผันผวนอิงทางลงนะคะ มีโอกาสลงไปทดสอบระดับ 960 จุดนะคะ upside ค่อนข้างจำกัดที่ระดับ 974 จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำเข้าเปิด short นะคะ ที่ระดับ 974 จุด เป้าหมายทำกำไร 965 และตัดขาดทุนเหนือระดับ 976 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future ยังคงแนะนำลงทุนในส่วนของ KTB U15 นะคะ เมื่อวานยัง short ไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคก็ต้องบอกว่าราคาที่ปรับตัวลดลงแรงต่อเนื่องเมื่อวานร่วงไปกว่าอีกกว่า 2.76% นะคะทำราคาอยู่ที่ระดับ 16.93 บาทเนี่ย ด้วยแท่งเทียนที่เป็น bearish แล้วก็เครื่องมือ MACD ให้ค่าสัญญาณลบใต้เส้น zero line นะคะ ก็ยังให้น้ำหนักในทางลงอยู่มีโอกาสที่จะ สามารถทำกำไรในฝั่ง short ได้นะคะ ก็ยังรอเข้าเปิด short ที่ระดับ 17.20 บาท เป้าหมายทำกำไร 16.5 แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือระดับ 17.40 บาทนะคะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ